บริษัทขนส่งอวกาศเอกชนอย่าง United Launch Alliance หรือว่า ULA นะครับประสบความสำเร็จในการทดสอบขั้นสุดท้ายของจรวดที่ชื่อว่า Vulcan Centaur นะครับที่จรวดลำนี้จะบินขึ้นไปปฏิบัติภารกิจด้านหลังด้านมืดของดวงจันทร์ในโครงการ Artemis ในที่สุดจรวด Vulcan Centaur นะครับก็พร้อมที่จะปฏิบัติการในโครงการของ Artemis ของ NASA แล้วนะครับ Vulcan Centaur เป็นจรวดลำใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นของบริษัท United Launch Alliance หรือว่า ULA นะครับบริษัท ULA เนี่ยเป็นบริษัทเอกชนที่รับจ้างขนส่งทางอวกาศแต่เดิมนะครับบริษัท ULA นี้เนี่ยเขามีจรวดเดิมที่ใช้บริการขนส่งอวกาศอยู่ 2 รุ่นนะครับอย่างรุ่น Atlas 5 และ Delta 4 นะครับแต่มันมีปัญหาตอนที่เริ่มมีสงครามรัสเซียกับยูเครนเพราะว่าบริษัท ULA เนี่ยเป็นบริษัทที่ไม่ได้ผลิตจรวดเองไม่ได้ผลิต engine เองนะครับเขาผลิตโครงสร้างของจรวดแต่เขายังต้องไปซื้อ engine ของคนอื่นมาใช้ซึ่งจรวด Atlas 5 นะฮะของเดิมที่ ULA ใช้อยู่เนี่ยใช้เครื่องยนต์จากรัสเซีย <laughs> พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยทาง NASA ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะคุณจะมารับงาน NASA ซึ่งเป็นหน่วยงานอวกาศของสหรัฐ แล้วคุณจะใช้จรวดที่ใช้เครื่องยนต์ของรัสเซียบินไปขนส่งให้อุปกรณ์ของสหรัฐอเมริกามันคงไม่ไหวมั้งนะฮะบริษัท ULA ก็เลยน่าเจือนๆไปนะฮะบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เราก็ต้องสร้างจรวดใหม่สิใช่ไหมฮะทั้งตัว Delta 4 และ Atlas 5 ใช้เครื่องยนต์ของรัสเซียทั้งสิ้น <laughs> ก็เลยเป็นขั้นตอนของการสร้างจรวดลำใหม่ขึ้นมานะครับอย่าง Vulcan Centaur ตัวนี้นะครับโดย Vulcan Centaur ก็ยังคงใช้รูปทรงจรวดคล้ายๆกับ Atlas 5 แล้วก็ Delta 4 เหมือนเดิมนะครับเป็นจรวดทรงยาวๆแต่เครื่องยนต์ได้ทำการเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ของ Blue Origin ครับเป็นเครื่องยนต์ BE4 นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมีตัวเลือกของเครื่องยนต์ให้เลือกหลายเจ้านะครับอย่างของ Rocket Lab ก็จะมีเครื่องยนต์ที่เป็น RS-27 กับ RS-68 ซึ่งข้อดีคือมันใช้เชื้อเพลิงแบบเดียวกันกับเครื่อง RS-180 ที่ซื้อมาจากรัสเซียด้วยนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเชื้อเพลิงใช้เชื้อเพลิงแบบเดิมแต่พอสุดท้ายแล้วทาง ULA เนี่ยตัดสินใจเลือกเครื่องยนต์ BE4 หรือ BE4 ของทาง Blue Origin ซึ่งใช้เชื้อเพลิงเป็นก๊าซมีเทนแทนคนละแบบกับเครื่องแบบเดิมเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าเครื่อง BE4 เนี่ยสามารถดัดแปลงเรื่องของการนำกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วยคือจรวดทุกลำเนี่ยของ ULA เนี่ยขึ้นไปส่งเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะใช้วิธีมีล่มนะฮะดึงลงมาแล้วตอนที่ทิ้งลงมาเนี่ยนะฮะมันก็จะมีล่มแล้วพอเป็นเจ้าตัว Vulcan Centaur เนี่ยก็เลยไหนๆเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วออกแบบการนำกลับไปใช้ซ้ำการกลับลงมาสู่พื้นโลกให้มันมีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมด้วยเพราะบางทีการใช้พาราชูทหรือว่าล่มเนี่ยดึงไว้เนี่ยลงมาตกลงมาพื้นเนี่ยบางทีลงมาด้วยน้ำหนัก มากๆของตัวจรวดนะครับก็อาจจะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงด้วยเช่นกันทำให้เครื่องยนต์เนี่ยโอกาสที่จะกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมีได้น้อยเขาก็เลยใช้วิธีผสมผสานเลยมีทั้งพาราชูตมีทั้งจรวดเล็กๆที่จะคอยลดความเร็วของเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้ด้วยแล้วก็แยกชิ้นส่วนนะครับให้ตัวด้านนอกหรือเปลือกเชื้อเพลิงด้านนอกเนี่ยให้มันเสียดสีกับความร้อนของชั้นบรรยากาศโลกแทนช่วยลดความเสียหายได้ทำให้เอาเครื่องยนต์นี้กลับมาใช้ใหม่ได้ดียิ่งขึ้นด้วยสรุปก็คือ ULA เลือกใช้เครื่องยนต์ BE-4 ของ Blue Origin นะครับแล้วก็ทำการทดสอบจรวดลำใหม่นี้ Vulcan Centaur ตัวนี้นะครับผ่านขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เขาเรียกว่า Flight Readiness Firing ก็คือใส่เชื้อเพลิงเข้าไปบินจุดระเบิดปล่อยจรวดขึ้นไปเหมือนจริงแต่ขึ้นไปนิดเดียวแล้วลงเลยก็จะทำให้จรวดลำนี้นะครับพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจของ Artemis ได้นะครับโดย Vulcan Centaur จะขนอุปกรณ์วิทยาศาสตร์และชุดทดลองต่างๆมากมายนะครับที่นักบินอวกาศและนักวิทยาศาสตร์ของโครงการ NASA นะครับจะเอาเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยไปด้านหลังของวงดวงจันทร์ทุกวันนี้ดวงจันทร์ที่เราเห็นอยู่มันจะมีด้านหน้าด้านเดียวเพราะดวงจันทร์ไม่หมุนรอบตัวเองถูกไหมครับดวงจันทร์จะหันหน้ามาทางโลกอยู่เสมอแล้ว ด้านที่เขาเรียกว่าขั้วใต้เนี่ยจริงๆมันคือด้านหลังครับขั้วใต้ของดวงจันทร์เนี่ยมันจะเป็นด้านมืดของดวงจันทร์แล้วด้านนี้จะมีน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยอยากจะเอาขนเครื่องมือและชุดทดลองทางวิทยาศาสตร์ไปด้านหลังนี้ครับเพื่อไปค้นคว้าว่ามันมีแร่ธาตุหรือมีประกอบหรือมีการเอาน้ำแข็งที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมาละลายเป็นน้ำและเอาน้ำนี่ที่ได้นะครับมาแยกส่วนเป็นออกซิเจนเพื่อสามารถทำสถานีอวกาศบนดวงจันทร์ได้หรือเปล่าถ้าในอนาคตทำได้นะครับเรามีออกซิเจนที่จะใช้หมุนเวียนในสถานีอวกาศได้มากพอเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างสถานีอวกาศบนดวงจันทร์แล้วเอาชิ้นส่วนจรวดไปประกอบบนดวงจันทร์ทำให้การเดินทางจากโลกไปดาวดวงอื่นเนี่ยไม่ต้องขึ้นผ่านชั้นบรรยากาศต่อไปได้โครงการนี้ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ Artemis เนี่ยนะครับจะทำให้โลกและมนุษย์เราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปอีกเยอะมากก็เป็นฝากความหวังไว้ที่จรวด Vulcan Centaur ตัวนี้นะครับว่าจะบินไปด้านหลังแล้วเอาของไปลงแล้วก็บินกลับได้อย่างปลอดภัยทำให้โครงการอวกาศของมนุษย์โลกเราพัฒนายิ่งขึ้นไปอีกเอาใจช่วยครับมีเรื่องรบกวนสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าผมมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะทำคอนเทนต์เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ IT ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับนั่นก็คือฉลาดเลือกครับฉลาดเลือกมีทั้งเว็บไซต์มีทั้ง Facebook Page และมีทั้ง YouTube Channel ด้วยนะครับเราทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อสิ่งต่างๆให้คุณเลือกซื้ออย่างชาญฉลาดให้คุณได้เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังจะเสียเงินจ่ายเพื่อมันได้อย่างเต็มที่นะครับเป็นเว็บไซต์และเป็นช่องทางคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆอยากให้คุณผู้ชมล้ำหน้าโชว์ทุกท่านนะครับติดตามชมชอบพี่หลามนะครับแวะเข้าไปดูฉลาดเลือกด้วยทั้ง3ช่องทางเลยนะครับเข้าไป Subscribe YouTube ดูคลิปเข้าไปดู Facebook เข้าไปดูเว็บไซต์ด้วยนะครับฝากฉลาดเลือกด้วยนะครับเข้าไปกดซับกัน